ตารางคะแนนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หก กลุ่ม A อันดับ หนึ่ง อาร์เซนอล แข่ง หก นัดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง พี เอส วี ไอ โฮเฟน แข่ง หก นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สิบสาม คะแนน อันดับ สาม โบโดกลิม แข่ง หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มี สี่ คะแนน อันดับ สี่ เอฟ ซี ซูริก แข่ง หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า มี สาม คะแนน กลุ่ม B อันดับ หนึ่ง เฟเนบาเช่ แข่ง หก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง แรน แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม ลานากา แข่ง หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม มี ห้า คะแนน อันดับ สี่ ดินาโมเคียฟ แข่ง หก นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มี หนึ่ง คะแนน กลุ่ม C อันดับ หนึ่ง เรอัลเบติส แข่ง หก นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ มี สิบหก คะแนน อันดับ สอง เอ เอส โรมา แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ คะแนน อันดับ สาม ลูโดโกเรตรัสกราด แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม มี เจ็ด คะแนน อันดับ สี่ เอส เจ เค เฮลซิงกิ แข่ง หก นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มี หนึ่ง คะแนน กลุ่ม D อันดับ หนึ่ง ยูนิยงแซงกิลูส แข่ง หก นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สิบสาม คะแนน อันดับ สอง ยูเนียนเบอร์ลิน แข่ง หก นัดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง มี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม เอส ซี บรากา แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ คะแนน อันดับ สี่ มาโม เอฟ เอฟ แข่ง หก นัดชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ หก มี ศูนย์ คะแนนกลุ่ม E อันดับ หนึ่ง เรอัลโซเซดาด แข่ง หก นัดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง หก นัดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง มี สิบห้า คะแนน อันดับ สาม เชอริฟติลาสปอร์ แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หก คะแนน อันดับ สี่ โอโมเนีย แข่ง หก นัดชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ หก มี ศูนย์ คะแนนกลุ่ม F อันดับ หนึ่ง เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มี แปด คะแนน อันดับ สอง มิดทิลแลนด์ แข่ง หก นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มี แปด คะแนน อันดับ สาม ลาซิโอ แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มี แปด คะแนน อันดับ สี่ สตรอมการ์ด แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มี แปด คะแนนกลุ่ม G อันดับ หนึ่ง เอส ซี ไฟรบวก แข่ง หก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง น้องส์ แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม มี เก้า คะแนน อันดับ สาม การาบัก แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง มี แปด คะแนน อันดับ สี่ โอลิมเปียกอส แข่ง หก นัดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ สี่ มี สอง คะแนน กลุ่ม H อันดับ หนึ่ง เฟเรนซ์วารอส แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ คะแนน อันดับ สอง โมนาโก แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ คะแนนอันดับ สาม แทรบซอนสปอร์ แข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม มี เก้า คะแนน อันดับ สี่ เซเวนาสเวสดา แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หก คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโว ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หก วิกเตอร์ คาวันโยจากบรากาทำได้ สี่ ประตู ซานติโก คิมิเนสจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมทำได้ สี่ ประตู อนาสตาซิออส บาคาเซตัสจากแทรบซอนสปอร์ตทำได้ สาม ประตู มิชีบาชูอายีจากเฟเนบาเช่ทำได้ สาม ประตู วิซามเบนเยดแดจากโมนาโกทำได้ สาม ประตู วิกเตอร์โบนิเฟสจากยูนิยงแซงกิลูสทำได้ สาม ประตู โคดี้คักโปจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนทำได้ สาม ประตู มิคาเอล เกรกอริชจาก เอส ซี ไฟรบวกทำได้ สาม ประตู เกอร์ลอกของกาจากเซเวนาสเวสดาทำได้ สาม ประตู และกุสตาฟ อิซักเซนจากมิดทิลแลนด์ทำได้ สาม ประตู